ข้างในเนี่ยมันคืออะไร
ผมรู้แล้ว ผมรู้แหละ
ฮะ
ผมรู้แล้ว
รู้แล้วเหรอ
ดู บ่าวไทโส้รู้แล้วครับผม
เดี๋ยวบอกแล้วกัน
มีกล่อง
ข้างในมันคือถุงห่อ
เดี๋ยวดูข้างในแกะนะครับว่ากล่องมีอะไร
กล่องนี้นะฮะ ส่งมาจาก อ๋อ น่าจะเป็นร้านเนาะ น่าจะเป็นชื่อร้านนะครับ
ส่งจากคุณเมล
แต่ว่าคนที่เขาส่งเนี่ยเขาทักมาบอกแล้ว เขาได้ไลน์มาบอกแล้วว่าส่งอันนี้มาไปให้นะ
ผมรู้แล้ว
ฝากส่งต่อด้วย
มิเอ๋ย มิ ถ่ายคลิปให้มิแน่ มิเสริมสวยอยู่ มิ
เดี๋ยว
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอ รอครับ บักอายนี่ใจดำจริงๆ นะครับผม
เดี๋ยวถ่ายคลิปเครื่องนี้ให้ก่อนนะ
รอคุณนะคุณใดนะครับผม เรามองดูไกลๆ นะครับ เรามองไกลๆ นะครับ
โอเคครับ FC เราก็จะมาแกะของที่เขามาส่งเนาะ นะครับ เมื่อวาน ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ นะครับ กล่องนี้นะครับ เป็นของยายนางเนาะ
เออ นี่นะเหรอ
เราก็ไม่ขอแกะแล้วกันเนาะ ให้ยายนางไปแกะเอานะครับ เป็นกล่อง
เอา แล้วเราจะรู้เลยอะไรไปข้างใน
ฮะ
เราจะรู้เหรอ
อ๋อ พอดีว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นทักมาแล้ว ค่อยรู้แล้วล่ะ ของข้างในคืออะไร
ผมรู้เหมือนกัน
ฮะ
ผมรู้เหมือนกัน
เออ รู้ก็รู้
บอกพี่บ่าวด้วยเหรอ
ด้าน
ไม่ แอบดู แอบเห็น
ด้านในเนี่ยรู้แล้วนะว่าของข้างในคืออะไรใน FC ฝากไปให้ยายนางนะ แล้วก็จะไปให้วันที่ส่งมอบ นะ จะเอาให้ยายนางวันที่ส่งมอบนะ พร้อมติดตั้งให้เลย
ให้ติดตั้งพร้อมวางบูชา
เฮ้ย เฮ้ย พอแล้ว ไม่ต้องพูดเยอะพี่บ่าว อันนี้เดี๋ยวจะไปติดตั้งให้
พอเปรย พอเปรยนะ คือแค่นี้พอแหละ
ส่วนชิ้นที่สอง อันนี้เป็น
นายเป็นขนม
สิ่งที่ผมสั่งมาเองนะครับ อันนี้เป็นเล็กๆนะ ซึ่งเวลาเราไปทำงาน
ผมรู้แล้ว
มันจะพูด
เดี๋ยว
เวลาเราไปทำงานมันจะมีอุปสรรคเนาะ
เวลาเราเขียนใส่ในจอ
มันจะมีอุปสรรคใน FC ในการทำงานนะครับ ก็เลยคิดว่านะครับ มันจำเป็นต้องใช้ในทีมงานเรานะครับ ผมก็เลยสั่งสิ่งนี้มาทั้งหมดมัน 100 กว่าบาทนี่แหละ 140 นี่แหละ
มันคืออะไร
จำเป็นต้องใช้ใน FC นะ เพราะปัญหาของเราเจอบ่อยมาก แล้วก็เกือบตลอดช่วงเวลาที่ไปทำงานเราก็แกะดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ เก็บเงินปลายทางนะเมื่อวาน
เหรอ
ใช่ เดี๋ยวก็ลองมาดูกันใน FC ผมสั่งมาเองอันนี้นะ
เดี๋ยว ว่าแล้วอ่ะ
เงินส่วนตัวผมพูดนะเนาะ
ทำไมกล้องนี้
ใกล้จัง
ปากกา
นี่
อ๋อ ถ่าน
มันคือแบตสว่านไฟฟ้า
โอ้ นึกว่าอะไร
นี่นะ FC เพราะว่าเวลาเราไปทำงานแล้ว แบตสว่านไฟฟ้ามันชอบหมด
โอ้
เจอปัญหานี้บ่อยมาก
เหรอ
เพราะว่ามันมีอันเดียวคืออยู่ในตัวของมันนี้
แกเรียกแล้ว แกเรียก
ลุงแจ็ค มาเอานะ เอาข้าวหน่อย
ผมก็เลยคิดว่า
ก็
สั่งมา
ขอบ FC ส่งมาให้เจ๊นางครับผม
เวลาเราทำงานเราก็ชาร์จอันนี้ไว้
ผมก็หากาแฟก่อน เด้ ให้กาแฟ ขอกาแฟหน่อย
แล้วก็ลองทดสอบใช้งานดูก่อนนะ
อยู่ในบ้านเลยเนาะ
โอ้ ใช้ดีนะ
เอากล้องมา
ใช้ดี ใช้ดี ใช้ดีนะ โอ้
ลุง ลุง ทำไมลุง
ทางโน้นก็
ถ่ายมา ยอดงาน
ที่อยู่ให้กัน เอาไหนมาห้าอะไรแข็งแรง
ทางโน้นก็รู้สึกว่า
มากินไปก่อน
เอาข้าว สีข้าวไปให้พี่ชายคนบ้านอยู่ไหน
<laughs>
สีเสร็จแล้วก็เอาไปให้
สีเสร็จก่อน
เด้อ สีแล้วก็เอาไปพูดเด้อ
ครับผม
มาต่อกันนะ
เอายัง เอายัง
เพราะว่าเสียงรถมันดังเนาะ ก็เลยให้เสียงรถเข้าไปก่อน
FC บอกว่า อย่าใส่แก้วพลาสติกนะ อันตราย เอาแก้วใสเลย
นี่ก็เป็นสว่านไฟฟ้าที่ซื้อไว้นานแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าแบตมัน
เอ้า
ไอ้มาหา
โอ้
ก็ไม่ละ
น้ำไม่ร้อน FC
ไม่ได้
กดผิด กดผิดกา กินเลย
ใช่ไหม ก็แป๊บเดียวแหละ ไฟไม่ขึ้น
แล้วก็เลยสั่งทดลอง
เราสักกาแฟก่อน FC นะ
สั่งมาใช้อันหนึ่งมันก็ใช้ได้
กดกาผิด กาน้ำไม่ร้อน รอสักครู่อีก โอ้
เพื่อที่จะใช้งานในงานจิตอาสาของเรา
ที่ทำร้อนมันบอกยังไง เตือนบอก
ตัดเอง เดี๋ยวมันตัดเอง
เนาะ
ไว้ใช้งาน
เร็วเนาะ
จิตอาสา
ร้อนเร็วมากเลย เดี๋ยว
แต่ว่าที่เอามาไว้ที่บ้านผมเนี่ย เป็นเพราะว่าบ้านผมเนี่ยมันมีพื้นที่ว่างนะ มันมีพื้นที่โล่งเยอะก็เลยมาเก็บรักษาไว้ที่นี่
เดี๋ยว โอ้โห
ใครมีธุระมีอะไร
เดี๋ยว
ต้องใช้จริงๆ ก็สามารถมาเอาไปใช้ได้นะครับ ไม่ห่วง
เดี๋ยว ดู ดู
ใช้แบ่งปันกันได้
ดูการย่อยสลาย
และที่สำคัญเราจะใช้ในงานจิตอาสาของเรานี่แหละนะครับผม ใกล้หรือยังไหม เสร็จแล้วเนาะ โอเค นะครับ ก็โอเคครับผม ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผม
ครับ สุดยอดเลย พลังมาแล้ว โอ้ คลิปนี้ก็แค่นี้นะ FC นะ รอครับ รอ สวัสดีครับ